ทีพีทำไมเดี๋ยวนี้หนูอะ
สวัสดีค่ะ อ๋อมันมีขนมนี่หว่า
เด็ก
เลยยอมมานั่งใช่ไหมคะ ชื่ออะไรคะ
อะไร
อัญญาไง
ยังไง ไม่ใช่อัญญาลินแล้วนะเดี๋ยวนี้
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
อะไร
อัญญาลีน นามสกุลอะไรคะ
ตาใจ
ตัญจายักษ์
ใจยะ
มีพี่น้องกี่คนนะคะ
ปัญจายะ
โนพี พีเค อาวา อายา
กี่คนคะ
หาโคคา หาโคคา
<laughs> สี่คนสิ แล้วหม่ามีชื่ออะไรคะ
ทุกคน
หม่ามีชื่ออะไร
โอ้ยโอ้ย
แล้วพ่อล่ะ
นาโบนาโบนาโบ
เออ หม่ามี
ไม่ใช่แล้ว
แล้วพ่อพ่อล่ะ พ่อพ่อชื่ออะไร
อิมอิม
ชื่ออะไรนะ
อิมไออิมไออิม
อีม
บีม บีมบีม
อีม
เดี๋ยวพูดสิ
พีอือ
หรือเปล่า
บีมอื้อ